อย่าเพิ่งทำอะไรพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวของพวกมึงหายไปด้วยเดี๋ยวไม่ได้ใช้
มาดีไม่กดเคสมาลอตหรือเบอร์มาดีเปลี่ยน
ไม่ได้กดอ่ะ
เอา
อยากอาวุธหาย
เรานี่นะ ช้าง
ไหนช่างอ่ะ
ไม่มีกองอ่ะฉันเรียกมาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เอาใช่เหรอ บอก พระเจ้าไม่ได้
เขียนทำไมอ่ะ ก็เจลที่ไม่ต้อง
ข้อหาข้อหา
มันเป็นเจล ไอหมดเวลาไง
เออเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ความจำเสื่อม
ก็เงี้ยก็เจลธรรมดาไงโอ้โหตำรวจเคมันจะยุ่งยากอะไรขนาดนั้นหมดไปแล้ว20 นาทีอะเหลือ40
ทำให้มันได้เล่นไงทำให้มันได้เล่นไง
เอามาดี
ของหายอะไรเงี้ยเขาจะได้มาดูกัน
เอาไงคืออะไร
เรื่องมึงอ่ะ
ก็ไม่เอาไงไงก็แค่รอ
รอ
ไปลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
ไปไหน
ไปกินข้าวไม่ไหวแล้วหิว
ลุงเค
จะขโมยรถกูไปอีก
เอารถ
หมอ
รถได้อยู่ไหนอ่ะ
หมอฉีด
โอ้นี่รถคันนี้
หายแล้วพี่
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
ฉีดไปแล้วพี่
ไปแล้ว
ไม่หายอ่ะ
หายแล้ว
หายไปแล้ว
ใช่เหรอยืนพังงามอยู่
ตอนตดทีนึงนี่มาดี
ทะลึ่งไปซื้อข้าวอีก ใครจะตามเจอวะ
ทำไมตัวยังโยกอยู่
ใช่เหรอ
ไม่โยกนะ
ไม่โยกนะนี่เห็นปกติแล้ว
เอาไงต่อก็
ไม่ได้กดจีอ่ะ
ไม่ได้กด ก็
อยู่ในน้ำเนี่ย
มาดีบอกว่าเหม่อ
อ๋อ เสียดายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เนี่ยมันยังยืนอยู่นี่เลย
ตามนั้น
ทำดี
มันทำถูกจังหวะด้วยมาดีเหม่อพอดีเลย
ไม่ได้เหม่อพอดี
รู้ไม่เหม่อ
ตั้งใจเหม่อหิวข้าว
หิวข้าว
พอตายปุ๊บก็ไปซื้อข้าวเลย
โอ้โห กูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มี GPS ขึ้น
กูจะด่ามันหรือด่ามึงดีวะไอ้ดีไอ้เหี้ย
ด่าทำไม
คนด่าดีอ่ะ
มันพระไม่ได้มี
เหม่อปุ๊บตายกูเหลือเชื่อ
เจริญเจริญ
ตายไม่ตาย
มาดีพี่ฮาเดสเรียก
มาดี
ตายปั๊บเหม่อเลย
เลขโทรศัพท์อะไรอ่ะ
ไม่มาดิไม่ได้กด
แล้วทำไมเราไม่กดอ่ะ
ไม่ใช่
มันไปแล้วเหรอ
หิวข้าวแม่งไม่ซื้อไม่กดอีกใครจะตามเจอวะ
มันก็แค่ผมหายคนเดียวไง คนอื่นไม่ได้หายสักหน่อย
เอา
แล้วทำไมเราไม่กด
ไม่ได้ชน
มือ
มาดีบอกว่ามาดีเหม่อไปกินซื้อข้าว
เจริญเจริญเด้อ
ไม่ปลดล็อกดิ
ไม่มันบอกว่ามันตายเสร็จมันไปซื้อข้าวเลย
ปลดล็อกให้หน่อย
ดีสุด
ชิว
ล็อกอะไร
ๆโคตรจะชิว
รถ
รถเรามันอยู่ไหนวะ
รถโอลี่
ไปแต่มันลงเองอ่ะ
แล้วไปเหม่อที่ไหนน่ะ
เหมือนเดียว
ไม่
โอเค
ทีแรกอ่ะ
เป็นที่ตลอแล้วแหละ
กูเก็บตังค์อยู่ใกล้ด้านแล้ว
ทีแรกอ่ะ
เอาเล่ปะ
โอ้
เรียกคนอ่ะมารวมที่ไออุโมงค์นั้น เพื่อจะไปล่าพวกมัน
โอ้ยอุ้มหน่อย
อยู่มันก็ขับรถเมล์เข้าไปแล้วมันก็ลงมากระทืบ
โอ้ยเหลือเชื่อกูขึ้นไม่ได้
แล้วพอตายปุ๊บก็เลยปล่อยเลยไป
เอ้าแล้วทำไมเราไม่กดก่อนอ่ะ
ไม่รู้
มันบอกมันหิวข้าว
ที่ออกไม่ทันก็เลยไม่กด
ปวดหัวเลย
ถ้ากดมาทันยังไปช่วยมืดมิดทันเลย
เออเขายังไปช่วยคนอื่นทันเลย
ฮะ
โอ้ปวดหัวเลยกู
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับพอดีเหม่อ เขาเหม่อ ค่าใช่ใช่ ค่าทุกไป
พี่บอกพวกนั้นรอก่อนนะ บอกพวกมันอย่าเพิ่งทำอะไรกัน
พี่ว่าดี แล้วแม่งรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นั่นน่ะ
ไม่รู้ ทำมันทำเองวะ
แล้วแม่งรู้ได้ไงว่าพี่อุ้มไอ้เฮียจงอ่ะ
ไม่รู้ ปล่อยมัน เอาเฮียตาแดง รอตาแดง รอ ไอสัตว์ตาแดง